พี่น้องเอ้ย วันเนี้ยผมจะมาเปิดโปงเรื่องที่โคตรเด็ด เกี่ยวกับตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตลาดที่ว่านี่คือ ตลาดจีน ที่มีกำลังซื้อมหาศาล จนกลายเป็นไม้ตายที่ทำให้มหาอำนาจอย่างอเมริกายังต้องกุมขมับ นี่คือเรื่องราวที่คนไทยทำมาค้าขายต้องฟังให้ชัด เพราะมันคือโอกาสที่สุดยอดที่สุดในยุคนี้ เกมอำนาจบนจานอาหาร ทำไมอเมริกาถึงแพ้ทางจีนเรื่องถั่วเหลือง หลายคนมองว่าจีนคือโรงงานโลก แต่รู้ไหมว่าเรื่องอาหาร โดยเฉพาะถั่วเหลือง จีนยังไงก็ต้องพึ่งพาคนอื่น แผ่นดินจีนน่ะใหญ่จริง แต่พื้นที่ราบที่จะใช้ปลูกถั่วเหลือง มันจำกัดจำเขี่ยเหลือเกิน ต่างจากสหรัฐที่มีพื้นที่ราบแบบกลางประเทศกว้างใหญ่ไพศาล แล้วถั่วเหลืองมันไม่ได้ใช้แค่ทำเต้าหู้นะ มันคืออาหารสัตว์ เมื่อคนจีนกินเก่ง กินเนื้อเก่ง ถั่วเหลืองที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ก็ต้องนำเข้าเยอะมหาศาล นี่แหละคือจุดที่อเมริกาเคยได้เปรียบ แต่ตอนนี้พวกเขาต้องแพ้ทาง เพราะจีนหันไปซบประเทศเพื่อนซี้อย่างบราซิลและอาร์เจนตินาแทน สหรัฐก็เลยวิ่งวุ่นหาทางเสนอขายถั่วเหลืองตัวเองสุดฤทธิ์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าในเกมการค้าโลก แม้แต่เรื่องถั่วเหลืองเม็ดเล็ก ๆ ก็มีเดิมพันระดับประเทศ โคตรท้าทาย บุกตลาดพันล้านคนด้วยตัวเองคือ Mission Impossible ตลาดจีนที่มีประชากรพันกว่าล้านคนน่ะโคตรใหญ่ แล้วกำลังซื้อก็โคตรโหด แต่การจะเอาสินค้าเข้าไปวางขายเองน่ะ ผมบอกเลยว่า Mission Impossible อะโครงสร้างตลาดจีนตอนนี้มันมี สอง ช่องทางหลักๆ ที่สุดยอดคือ ออนไลน์แข่งกันที่ราคาและความเร็ว จนเกิดเป็น e-commerce แบบ cross border ที่รัฐบาลเขาหนุนหลังให้ขายกันข้ามพรมแดนได้ง่ายขึ้น ออฟไลน์หรือ Modern Trade คือการวางขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ คำถามคือ คุณจะไปแข่งขันกับคนจีนที่เก่งกาจและรู้ตลาดท้องถิ่นดีกว่าคุณได้ยังไง คำตอบง่ายๆที่โคตรเด็ดคือ อย่าบุกเรง โอกาสทองของไทย ถ้าไม่รีบเราจะเหลือแค่กะลา ไทยเรามีดีอะไร อาหารไงพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ ทุเรียนมันสำปะหลัง และผลไม้ไทยมันสุดยอดระดับโลก แต่ความจริงที่เผ็ดมันคือ เรากำลังโดนเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามกัมพูชา แย่งส่วนแบ่งตลาดไปเยอะแล้ว พวกเขาเริ่มปลูกสินค้าที่เราเคยผูกขาด และส่งเข้าไปขายในจีนได้อย่างดุดัน แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังโคตรเด็ด และเรายังเหนือกว่าคือมะพร้าวน้ำหอม ที่คุณภาพและความหอมของเรายังไม่มีใครสู้ได้ นี่คือสัญญาณว่าเราต้องรักษาความได้เปรียบนี้ไว้ให้ได้ และต้องไม่ลืมว่าสินค้าของเราต้องโดนใจคนจีนจริงๆนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ กะทิที่เอาไปทำแกง คนจีนไม่ซื้อ แต่น้ำมะพร้าวที่เขาเอาไว้ดื่มคือสุดยอดสินค้าขายดี อย่าพยายามขายในสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคย
กลยุทธ์ที่ต้องรู้สร้างแบรนด์เพื่อสู้กับพวก Copy is Like เมื่อสินค้าคุณเริ่มขายดี เตรียมใจไว้เลยว่าของปลอมมาแน่นอน ในจีนเขาเรียกติดปากว่า Copy is Like คือถ้าเห็นอะไรขายดีก็ลอกเลียนแบบกันเร็วมาก นี่คือความท้าทายที่โคตรโหด ทางรอดจึงมีทางเดียวคือ สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งและพัฒนาไม่หยุด หาพันธมิตรจีน จ้าง distributor เก่งๆ ให้เขาช่วยทั้ง marketing และการขาย เหมือนที่บริษัท ไอ เอฟ น้ำมะพร้าวทำโดยการใช้ตัวแทนจำหน่ายชาวจีน และลงทุนจ้างดาราศิลปินดัง มาเป็น brand ambassador เพื่อสร้างแบรนด์ให้คนจีนรู้จัก ใช้ช่องทางออนไลน์ที่ใช่อย่างแบรนด์เครื่องสำอางไทยคามาดแคทที่ดอที่ใช้แพลตฟอร์มของ MyPanda ในการเจาะตลาดออนไลน์จนขายลีเบนเทน้ำเทท่า เคยขายหมดเกลี้ยงภายใน สอง วัน นี่คือหลักฐานว่าแค่สินค้าดีอย่างเดียวไม่พอต้องใช้ตัวช่วยที่ถูกทางด้วย พี่น้องเอ๋ย ตลาดจีนไม่ได้น่ากลัว แต่มันโคตรเด็ดสำหรับคนที่รู้กติกา หากคุณมีสินค้าที่สุดยอดตรงใจคนจีน และยอมหาพันธมิตรดีๆ มาช่วยผลักดัน สร้างแบรนด์ให้แข็งแรงอยู่เสมอ พร้อมใช้ซอฟต์พาวเวอร์และวัฒนธรรมไทยเข้าไปดึงดูดพวกเขาไปด้วยแล้วก็ เรานี่แหละคือผู้ชนะ อย่าให้โอกาสทองนี้หลุดมือ เพราะศักยภาพของคนไทยและอาหารไทยนั้นโคตรเหนือกว่าใครในภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน